เปิดรายการนะครับ โอเคปะ
ง่ายง่าย
ยังบอกให้เปิดไหมอ่ะก็เปิดแล้วนะ
หลุดไปแล้วครับฝั่งนู้น
ให้นายพูดไอ้ปืนเปิดก็ได้
เอาใหม่เด้งซองเดี๋ยว action ใหม่ โอเคนะขอสวัสดีทุกท่านนะฮะวันนี้ก็จะมาอยู่ในเกม Hero Hero เหรอ
Hero of Newerth
แค่นี้ฮะ จบปะ
อ้าวนี่อัดแล้วเหรอ
เออ
กาม
โอ้ยโอ้ยตาม
ฮัลโหล say hi หน่อยเร็วพวกเราเนี่ยมา5คนเนี่ย
ฮัลโหลครับผมปืนนะฮะเล่นแพนด้าฮะ
<laughs> มีแนะนำตัวด้วยไหม
นะ
ใช่ครับต่อไปฮะผมเลือกตัวให้อมราครับแนะนำตัวหน่อยฮะ
ผมอมันลาครับตั้มครับ
ไมดานฮะ
ฟอสครับฟอส ฟอสสุดหล่อฮะ
ทันเดอร์บิงเกอร์ครับ
ไฟครับ
ปืนไม่เบาอ่ะ
เบาเนี่ยผมเอาจ่อคอเลยเนี่ย
ไม่ได้ยินเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอน
ทันเดอร์เราจะตายอ่ะทันเดอร์
แปลงไฟล์เดี๋ยวเพิ่มเสียงให้
อ้าวกดผิด
ทันเดอร์ไฟไหม้
เฮ้ย
แม่งติดไฟอยู่
ลืมไปคนหนึ่งอะ ลืมคนหนึ่ง
ใคร
เออ
ลืมไปคนหนึ่งไหม
ลืมเอ็มผ่านนะครับคุณไนท์นะครับหรือคนที่ถ่ายอยู่นะฮะ
เอ อ ผ่านแล้วคุณแม่ครับ
คนถ่ายลืมคนถ่ายเออ
เขาเป็นคนที่
ลืมคนถ่ายครับเกรียนครับ
ครับเป็นคนที่เลิกเขาเป็นคนที่โลกลืมฮะ
นายโลกลืมฉายาเขา
มานาผมหมดนะครับระวังนะครับ
เย็นเย็นใจเย็นเย็น มาแล้วตูม
โอ้ย
เป็นไงได้ตั้งหนึ่งตัวเนี่ย
อันนี้ผมทำอะไรเนี่ย
มันคือเสียง skill
เออตั้มทำอะไรอ่ะ
มันคือเสียง skill อะไรฮะดังตุ่ม
เมื่อกี้ก็ว่ากำแพงให้แล้วนะ
เฮ้ยเมื่อกี้คุณกรุณาตัดออกเลยครับผมยืนยิงเฉยๆแม่งได้คิวเฉยเลยครับ
อ๋อให้ตัดออกอ่ะเดี๋ยว
ผมเป็นคนตัดผมไม่ตัดแล้วฮะ
รอเล่นครับรอเล่นครับ
เฮ้ยเราสดไม่ต้องตัดหรอก เดี๋ยวแจกให้ฟังเลย
เฮ้ยฟินฟินฟิน
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
เฮ้ยใจเย็น
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เดี๋ยว
ไม่ทัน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  โว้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 โว
ไอ้ปืนอย่าลึกปืนกลับ
้
กลับ
มา
แล้วบ๊ายบาย
เฮ้ยปืนลึกไปลึกไปเพื่อนลึกไป
เฮ้ยอย่าบัง
ไม่รู้ไปกูกลับก็ได้
บังไอ้ปืนนี่วะปืนไม่นะ ขอไฟ
เชื่อ ผมกลับบ้านแล้วนะ
เชิญใครห้ามวะ
สัตว์ ไม่ห้ามพูดคำหยาบไม่เป็นไรผมตัด
โอ้ช่างมันเถอะครับ
เดี๋ยวใส่ฉากตุ๊ดแทนก็ได้
พูดไปเถอะครับมัน
ก็
แบบว่า
เป็นอารมณ์ของเกมมันเป็นฟีลลิ่ง
ไม่ได้พูดคำหยาบอีก
คำหยาบเดี๋ยวใส่ตุ๊ดแทนก็ได้อะไรเงี้ยตุ๊ดอะไรเงี้ย
ใครบอกห้ามพูดคำหยาบเอ้า
ผมนะฮะผมบอกว่าห้ามพูดคำหยาบแต่ผมพูดเอง
ไม่เป็นไรมันอรรถรสเว้ย
ต้องให้ปืนเปิดเว้ยไม่ก็ไนท์อ่ะ
ไม่ปืนแล้วก็ตั้มมาเปิดอะอำมาลา
ผมจัดไมค์อยู่
รอมันออกันหน่อย
ไม่ต้องรีบก็ได้
ข้างบนอะ
ไม่เสียงมันเป็นไงวะ
โอ้ยโดนทิ้นตี
เอ้า พลาด
ต้องให้ปืนเปิดแหละตั้มเปิดมัน 30% อ่ะจะโดน
เอาเกมนี้ขอกดฟินนะ
เชิญครับ
ไปรีมานานละเดี๋ยวออกให้
โอ้ยโดนต่อโดนต่อ
อ้าวมีขู่ครับ เฮ้ยเฮ้ย
เอิญโดนดิ
อ้าวแพนด้ารัดผม
นกหาย เอามานาไป
โอ น
ตัวดิเอาตัวปลอมวะเนี่ยยืนตีตั้งนาน เฮ้ยแพนด้า
เอาแพนด้าทำไรอ่ะ
เอาแพนด้าว่าวครับแพนด้าว่าวโชว์ไม่ใช่เหรอ
เอานกยังอยู่พี่ว่านกตาย
ตีไกลยังเนี่ยตีไกลไหม
ใครแย่งเห็นรู้ป่ะ
เดี๋ยวบิงขึ้นไปให้วะ ออกรองเท้ากัน
อุ้ย
กลับบ้านแป๊บนึงมานาหมด
เขามีดีมานะ
เออช่างมันอยากกลับ คิดถึงบ้าน
ไฟต่อไปดิเดี๋ยวรีมานาฮะ
มีรีมาน่าเหมือนกัน
คิดถึงบ้าน
เอามีแล้ววะไม่แลกกันเร็วจังวะ
ตัวผมเล่นฟาร์มผมเล่น4 นาทีครึ่งก็ได้ละ
สองทางอ่ะ
เฮ้ยรองเท้าใช้สีแดงเนาะ นี่ต้องวาด
อุ้ย
แล้วใครเล่น support มันอ่ะ
ได้แล้วเนี่ย
อ้าวแล้วใครปักวาดตรงนั้นแล้ววะ ลูน
อันตีแล้วเหรอ
มีวาดอยู่นะ
ไป
มาให้สิงหน่อยมาให้สิงหน่อย
โอ้รีบจังวะ
อย่าโลภครับอย่าโลภ
ไป
นี่
เย็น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 มารับแล้ว
เว้งเว้งดิ
ผมอยากรู้ครับทำไมเอาของจากเอ้ยทำไมนกส่งของไม่ได้ครับ
เออช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยเนี่ยไอตัวเนี้ยระเบิดอ่ะ
เอาเลย
เอาเฮ้ย
เอาโดดกลับมาก็โดดไม่โดนไอ้ปืน
Hot streak.
ใครมาสิงผมเนี่ย
ผมไปเลยบวกเลย บอสบวกดิบอส
Double tap.
เอาแล้วเลยเนี่ยหมดอ่ะฟอสวิ่งไปดิฟอสวิ่ง
อ่ะเนี่ยขังเลย
แม่งได้ double damage
ไปเลยกลัวอะไร
ถอย
วิ่งไปดิฟอสฟอสสี่ ไป อุ้ย
จะตายแล้ว
เนี่ยกลับมาล้าดิไอ้หันเอ้ย
เฮ้ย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 
ยังสาตันให้
เดียว
Is it too hot for you?
ตีไปปืน
เฮ้ยแล้วเฮ้ย
โอ้จะตายแล้วไปด้วยโอ้โหสเต็ปเทพ
เอ้าจะมีกินต้นไม้วันลืมเลย มานะมานะ
เรียนติแม่งกันเนาะชิ้นแรกอะโหดดี
วันมานา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขนาด พูดไม่ออก
ไฟเองซับใช่ปะ
เฮ้ยบวกแม่งเลยเนี่ยใครเปิดอะบวกแม่ง
ไฟเองซับใช่ปะ
ครับ
เอ๊ะครับเนี่ยนะมัน
เฮ้ยระวังระเบิดเฮ้ยโจรใต้เว้ย
สิงใครทุกคนดิลาวิ่ง
อ๋อบอกแต่มึงอย่าถึงกูนะ
รีมานะฮะ
โดนซุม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 
กลับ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  เฮ้ยกูว่าฟินมันฟรีไปปะวะเปิดฟินก่อนก็ได้มั้ง
แรงจังวะ วิ่งวิ่งวิ่งกดให้แล้วโอ้
วิ่งไม่ทันเลย
ออกอะไรดี
ไฟยาโรไฟ
ไอ้เหี้ยเอ้ยหันไปช็อตฟินกดไม่โดนฟักอยู่ เปิดฟินก่อนเฟิร์นเฟิร์นทีหลังเปิดฟินก่อนนะเว้ย
ออกอะไรดีมี 2,000
เอาแม่งก่อนไอ้เหี้ยมันไส้ ยิงฟรีนะไอ้สัส ไหนออกฮิวเอโลฮิวได้ดิ
เฮ้ยกูซับมั้ง
รีบเป็นเลยได้ป่ะ
กำลังคิดอยู่จะ
มีงานเข้า
คิดอยู่จะซับดี
มาแล้วมาแล้วพร้อมแล้ว เอาตัวไหนติ๊กเลย
คนกินต่ออ่ะโอ้ยแม่งมีดับเบิลดาเมจกูว่าแล้วแม่ง
รีบกดเอา
เอาเนี่ยสตันแล้วเออ เยี่ยมกูดจะตายเฮ้ยจะตายไปด้วย น่านตายเลย ไม่มีใครช่วยเลย
ตัวเนียนๆไม่มีใครเอาเลย ไฟมีมาไฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ เฮ้ยทันเดอร์ตาย
ไฟมานี่ไฟไฟมานี่ไฟ
อะไร
ไฟ
โหดเว้ย
ไม่ได้มองไม่ได้มอง
ไปดิไปไฟมันโดดไป กูบอกแล้ว
เย้ตายแล้ว
เอาไม่โดนอีกเอา
เย้ควอดคิวทีตาย
กูบอกแล้วให้วิ่งไงกลับมาช็อตอีก
บอกแล้วตาย
กูสายแข็ง
ใส่แข่งเลยเมื่อกี้รอดแล้วเนี่ยโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาให้ปากกันเติม
เห็นบอมบาเดียป่ะ
โอ้มันละ
บวกมันบวกมันอย่าไปกลัวเพื่อนอย่าไปกลัว
ปึ้ง
โอ้ยมันเว้ย
บุกกันอย่างเดียวเลยไม่เบื่อมั้งอ่ะ
บอกไอ้กระจุย
โดนนี่โดนนี่ โดนไม่ดี
รีบเป็นเลยได้ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยบวกอย่างนี้อย่างนี้
ฮัลโหลฮัลโหล
ตาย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 
รีบเป็นเลยได้ป่ะมีงานเข้า
ฮะ
อย่าโดนอะไรกูนะ
เฮ้ยเอาวาร์ปลงผิดว่ะ
ช่วยด้วย ตายเลย
เออผม ที่จัด กูมาได้
วาร์ปผิด วิ่งผิดพูดผิดเอ้างงแล้ว
ติดเนินเลย
อย่าเพิ่งอีก3 4 3 2
อย่าพึ่ง
1 พร้อม
เอาของซ้ำมาแล้วรอแป๊บนึง
ไม่ซับแล้ว
อ๋อของซับก็คือหวานนะไหน
เออเนี่ย
ซับหน้ามึงอะโคเด็กไอ้ชา
ของซ้ำมาแล้ว
เฮ้ยกินต้นไม้มันเกะกะว่ะ ลุงนี้ไม่ซื้อดีกว่า
ใครเหลือน้อยๆบอกพุ่ง
นี่เหนือว่ะ
ขออีก2,100เท่านั้น เราจะได้สมุด เอาฟินใช่ไหม
พยายามเอาฟินก่อน
ฟินอยู่ไหน
ไหนวะไม่เจอ
ฟินหายฟินอยู่นู่นเลย
หินอยู่หลังสุดอ่ะ
ไฟป่ะ
เฮียกูขำโคตรอินดี้เลยสัสไป
วิ่งไปช็อตดิ
มองไม่เห็นว่าเพื่อน จ๊ะเอ๋
เดินสโลว์โมชั่นเลย
ปืนเปิดดิกูพร้อมบวกแล้วเนี่ยดูดินะมันขี่กูเนี่ยเห็นไหม
มองไม่เห็นเนี่ย เฮ้ยเยี่ยนชิ้นอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแบ็คสมิธเว้ย
ไปไปไฟ
ไม่ได้แดกไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัตว์
วิแลก ไหนวะ
ไอสัตว์เนี่ยมึงจะเอา
เอาป้อมมา
เอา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 
ฉีดปุ้งเอาไม่ถึง ไหนวะ
อ้าวไอ้ที่ฟอสได้
เฮ้ยเฮ้ยฟินมา
เอาไม่มีใครอยู่เลย
เฮ้ยเราฆ่าได้อีกแล้วเหรอ
ไหนกันหมด
ช่วยด้วย ช่วยด้วยตายแล้ว
ไฟอันติดู ไปยังวะ
อันติไป อ้าว
ฉีดโคเด็ก
โอ้ย เดี๋ยวโคเด็กมันทับเหรอ
เด็กเขาเรียกว่าของซับ หนึ่งชิ้น เป็นที่ที่สำคัญที่สุดเลยในการ support นั่นเอง
เดี๋ยวมึงรอทาฟ้าก่อนที่เรียนติกูก็มีแล้วเนี่ยมึงอีก50 วิอ่ะขี้แตกอ่ะ
อ้าวมีคู่เหรอ
เฮ้ยคนซับอวาดเลยนี่ที่บอก
ซับอยู่รอแป๊บ
อะไรฟอส ลุงเกิดดับเบิล
ดับเบิลดับเบิลใครเอา ปืนเอาดิ เขาวาดกันหรือเปล่า
วิแลกแหลก
เนี่ยเอา ปุ๋ง
ไฟจะอยู่ใกล้เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยทันเดอร์ฟิงเกอร์
อ้าว
เอาโอ้ย
ไปครับ
แม่งอันติโคตรเกรียนเลย เนี่ยมีหวาดอยู่ตรงเนี้ย เอาดิไปปักดิ
ไปครับ
ซื้อไว้ให้ไม่ยอมปักกัน
เฮ้ยเดี๋ยวพออัน
อย่าแตะป้อมฉัน
สองรอบให้แล้วเข้าเลยนะ
กลับบ้านอยู่
เอาเขาดีนายป้อมกันแล้ว
เอายังเอายัง
แล้วหวานพี่ก็ไม่ปัก
อ้าว skill แรงขึ้นแล้ว โอ้ดูป้อมเราเลือดแบบ
เร็ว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 
อวตารเนี่ยดูดิ
โอ้ยบุ้ง
โอ้ยปืนโดนซูมเข้าไปครับ
พึ่งรอเลย
เย็ดเคเซ็กซี่สัตว์
ว้าว
ไปอยู่ในป่าเตรียมเข้า
เฮ้ยเดี๋ยวต้องอ้อมต้องอ้อม อย่าไปตรงๆระวัง ต้องอ้อมหน่อย
ไปบ้าไปตรงๆมา
เนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
เออกูเจอของดี เข้านาหนึ่งสอง
ไหนวะ
ปุ้ง
อ้าวงงเลย หายไปไหนกันหมดวะ
เอามืนเลย
แทนที่ตอนช่วงชุลมุนนะไฟมันจะได้แบบคอร์สคิวอะไรอย่างงี้
รีบเอ็นวะเนี่ย
รีบเอ็นก็ได้
รีบรีบเลย
รีบเอ็นก็ได้
โอ้ยจะลาดซะหน่อยเหอะ
เฮ้ยกลับได้คาถาฟ้าแล้วเพื่อน
ข้างหลังอะมาแล้ว
เฮ้ยกลับก่อนใครอ่ะ
มีอันตีมีอันตีมีอันตี
พี่มาช่วยแล้ว
Hot streak. What a
สองตัว
double tap.
ฟอสวิ่งไปฟอสฟอสวิ่งอันติฟอสไปไหนวะ
ไปไหนล่ะ
ช่วยปืนช่วยปืนไป
Is it too hot for you? Triple kill.
เฮ้ยฟินฟรีเห็นเปล่า
Oh. Quad kill.
เอาไม่บอกวะ
เลย
Someone likes to get spanked.
บอยจุงเบย
เฮ้ยกลับ
เฮ้ยเราได้ตังค์มาเยอะเหมือนกัน
ฟินฟรีอ่ะเมื่อกี้ไม่มีใครเข้าไปเอาเลย
นี่ต้องออก
ซับที่แท้จริง
ดาบสามสี
เฮ้ยฟิน double ถอย
ฟีดับเบิลฟีดับเบิลฟีดับเบิลโอ้ยเหี้ยแมนตีเป็นเกียร์จังวะ
โอ้ไม่ด่า
เป็นไงลาดสวยงามมาก
Someone likes to get spanked.
ไม่ด่า
เฮ้ยค้างวะฟอสจะเพิ่งบวกฟอสฟอสซี่
Double tap.
โอ้ยลืมเฮ้ยลืมดูเลือดตัวเองว่ะ
หน่อยขอสิงหน่อย
โอ้ย เต็มอ่ะ
เฮ้ยน่าฟินมันฟรีอ่ะไม่เห็นเห
เอ้ย
ระวังเขาเกิดนะเว้ย
รอ
ว่าอ่ะเอ้ย
ขึ้นป้อมเลยมา
โอ้โดนแบ็คที
ตุ่ม
เอาดิเออ
เรสกอร์เขายังตามทันได้นะระวัง
ปืนเข้าไปเอาฟินดิ
ใครอยู่ข้างหลัง
ผมแว้นมาแล้วครับพี่ ผมมาแล้วผมแว้นมาแล้วผมแว้นมาแล้ว
ดูเหมือนผมจะโดนจ้องฆ่านะ
นี่ไหนวะ
Poor blighters.
เอาทำผิด
เอากันอะไรเนี่ย
มันก็ต้องมีบ้าง
ตรงนี้กูแว้นแล้วอ่ะ เจอแล้วกู
อุ้ย
ซูมแน่เลย
ตกใจหมดเลย
เจอแล้ว
ขอสิงหน่อย เอาแพนด้า
อ้าว แพนด้าโดน
Now then!
เฮ้ยฟินฟรีอ่ะ
อุ้ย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 
ฟอส วิ่ง
กลับมัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
The juice is loose.
รอดเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฟินฟินเข้าไปเอาฟิน บอกว่าฟินฟรีไม่มีใครฟังเลยเชี่ยเอ้ย ปืนออกบิงดิบิงอ่ะบิงแล้วเข้าไปเอาฟินอ่ะ
ผมแว้น อ้าวบอกสุดท้ายไปใช่ไหมเออไม่ไร
ปืนออกบิงดิ
โอ้ ไม่น่าแตกเลย
บิงเข้าไปเอาฟินก่อนอ่ะ เอาอย่าไปคนเดียวดิ
มาเดี๋ยวอเอ็นดีกว่ามา
ชิบหายแล้วมึง ต้องให้ปืนได้บิงก่อน
เอ้ย ฟินตามหลังผมมานะ
สักแต่อไม่ได้ต้องให้ปืนได้บิงแล้วเข้าไปเอาฟินก่อนไม่งั้นก็ขึ้นไม่ได้หรอกพูดจริงเลยนะ
งั้นเอาฟิน คือถ้าได้ฟินปุ๊บจบใช่ไหม ใช่ปะ โอเค
ขาดอีก750เอาตั้งหน่อย เอาดู ดีใช่ป่ะ
ลอยฟินออกมา มาแล้วมาแล้วฟินมาแล้วฟินมาแล้ว
จะไม่อินจ๋
ปืน
เอาเลยเอาเลย
า
ได้บิงได้บิงยัง
ยัง
เอาดิ จบ
อ้าว
ไปให้มาแล้ว
อุ้ยแสบ
I say!
เคลียร์คีบดิช่วยกันเคลียร์ดิโอ้
แบ็คสมิธกากว่ะบอกตรงๆ อ้าว รออะไรวะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
Someone likes to get spanked.
ฟินมาแล้วหนึ่งสองแปง เป็นไง
เอาเฮ้ยติด
Hope will lie to you, but lust is what it is.
สรุปใครเล่นแทงวะเนี่ย
If that is your heart's desire, I know how it is to be.
โอ้
เอาทันเดอร์
ไม่น่าฉีดโคเด็กให้เลย
Poor blighters.
เอ็นเลยวะเนี่ย
เอ็นเลยเอ็นเลย
เป็นเลย
นะแบ็คสมิธจะกาก เฮ้ยแดมเปียมา
What you gonna do about it?
บิงอยู่ไหนวะ
อะไรอะมัน
ทั้งซูมทั้งกระสุนเงินเฮ้ยเอ็นอย่าบ้าคิวเอ็น
ไม่ดาดเอ็นเลย
เฮ้ย
สวยแล้วฟินมา
เฮ้ยตายดิ
ตาม ตีไปแข็งอ่ะตีไป
เอ้ยบิงอยู่ในไหนวะเออไม่ต้องบิงนะ
ทั่วไป
มีอันตี
เกียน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  ตามตีป้อมเลย
The juice is loose.
ไปอันตีไปทีดิ
What you gonna do about it?
แต่เอ็นวะเนี่ยเอ็นยังอ่ะ
Double damage.
เอาหายกันหมดเลยอ่ะหายไปไหนกันแล้วอ่ะ
เร็วดีเลือดป้อมมันเด้งงั้นน่ะ
คล้องก่อนไหม
มารอ
เฮ้ยไม่เอา
เฮ้ยได้อินบิ
ศาสตร์ซ้ำรอย
อินบิแบบอะไร เดี๋ยวเขาเอาไปเช็คให้
รอก่อน40 วิได้ไหม40 วิ
อินบิเนี่ย
บิงอยู่ไหนวะ
โอ้ดูระเบิดรอบตัว
ฟ้าไม่เห็นนะ
อ้าวเฮ้ย เออว่ะอยู่ในป้อมนี่ว่ะลืม
เฮ้ยทำไมมัน
มาจุดสิงไฟไป
เอาเฮ้ยใครอยู่ในป่า
เฮ้ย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 
Someone likes to get spanked. Double tap. Hot streak. Triple kill.
โหดมันล่า
Likes to get spanked.
เอาเจอกันดีดิ
เอ็นดู
โอ้ยตาย
โอ้ย
อีกทีเดียวฟินอ่ะเออ
ยืนตีเอ็นแป๊บ
เอาปืนตีป้อมดิ เอาป้อมเลยป้อม
วิท
You just got got. Absolutely. Double D's. What you gonna do about it?
สวย
God save the queen.
ชนะ
บ๊ายบายครับ
Hellborn wins.
บายครับขอบคุณครับ
นายอยู่
บ๊ายบาย
จุดเลยครับ